ณเดชน์บอกว่ายอมสละร่างกายเป็นที่นอนให้ญาญ่า
แหม
ยอมเป็นให้ทุกอย่าง
มีอีกคลิปหนึ่งค่ะ แต่ยังไม่ได้ลง
อ่า
อ่ามันมันจะเด็ดกว่านี้ไหม
น่ารักพอๆกัน
เอ้ย
เอออ่ะจริงที่ที่นอนอันนี้นุ่มไหมคะ
ที่นอนนี้นุ่มไหม
ขึ้นไป
ไม่นุ่ม
เขาบอกเขาสละร่างกายให้เป็นที่นอนเราเลยนะ
ไม่นุ่มค่ะ มีแต่กล้ามปักๆทั้งนั้นเลย
เราชอบมันกล้ามเยอะ
ชอบ
ซิกแพคเยอะๆเราชอบไหม
พี่แบร์มี eight pack นะคะเขามีแปดอันไม่ใช่แค่หก
ๆเราเคยไปนับหรอคะว่าแปด
yeah นับอย่างนี้เลยปุ๊บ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 
เออ
อยากนับบ้าง
ก็คือขิงอันนี้ขิงแหละ
<laughs> ค่ะ
ญาญ่าหลายคนก็เข้าไปแซวบอกว่าอ้าวแล้วคนโสดจะออกกำลังกายกันยังไงล่ะคะแบบ
อ๋อ เข้ายิมค่ะ
เอาเขายิ้ม
อือฮึ
เป็นวิธีกระชับรักของเราสองคนด้วยไหมแบบทีจุ๊บทีอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
เออ
อันนี้เสียก็อิจฉานิดนึง
<chuckles> ก็ <chuckles> เรื่อยๆค่ะ เราเติมเรื่อยๆอยู่แล้วอือฮึ
ไอ้เขาบอกว่าแบกไม่บ่อยแต่จุ๊บบ่อย
อ่า
พี่แบร์บอกเหรอคะ
อะไรบ่อย
ตามนั้นค่ะ
เอ้ยไม่ได้ขิง
อ่ะมันจริงๆจุ๊บบ่อยจริงไหม
อืมถามว่าบ่อยไหมไม่ย่าไม่รู้ว่าต้องเปรียบกับอะไรอ่ะแบบถ้าบ่อยสำหรับ
กินข้าวเหรอกินข้าวทุกมื้อ
นี่คือเท่าไหร่
อ่ะจริงเออแบบว่าเช้าเที่ยงเย็นไหมคะ
เออเหมือนทุกมื้ออย่างเงี้ยเหมือนกินข้าว เออ
โอ้ยน้อยอย่างนั้นน่ะ
หลังอาหาร
เฮ้ยแสดงว่าเยอะกว่านั้น
ต้องเยอะกว่านั้นสิคะจุ๊บแค่สามรอบต่อวันถือว่าน้อยนะคะ
แสดงว่าจุ๊บมากกว่ากินข้าว
อ่ะจริงๆสูงสุดละกี่วันคะ
โอ
วันละกี่รอบ
เอ้ออะไรกันล่ะ
สิบอัพค่ะ
โอ้
ว้าย
like จุ๊บเนาะจุ๊บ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 อืมถ้าเจอกันก็จะเติมรักค่ะ
เรียกว่าเจอเจอปุ๊บจุ๊บปั๊บอย่างนี้เหรอ
จุ๊บปั๊บ
<chuckles>
ได้ไหมได้ไหมเจอปุ๊บปุ๊บปั๊บ
เรียกอย่างนั้นได้ไหม
แต่ส่วนมากตอนที่เราทักทายคนเราก็จะ hello
อ่า
อยู่แล้วถูกปะคะ
อ๋อ
พอจุ๊บทุกวันมันคือมันเขินไหมหรือมัน
หรือมันชินนะ
ไม่ไม่เขินแล้วก็ไม่ชินค่ะหนูขิงได้เพิ่มนะ
ได้เลยได้เลยขิงได้เลยค่ะ
ว่าแบบแบบทุกครั้งที่จุ๊บพี่แบร์ก็เหมือนครั้งแรกตลอดค่ะเพราะว่าแบบเราแบบอืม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 
เรียกว่าเรียกเหมือน
ก็
อืม
first kiss ทุกวัน
คือใจ
ใช่ค่ะ
ใจเต้นแรงทุกครั้ง
ใช่ค่ะ
ต่อให้หลายปีแล้วก็เถอะ
ใช่ค่ะ
เราจะอยู่ยังไงดีอะ
แบบ แบบนี้
เออคนโสดตายเลย
ย่าแบบ แบบนี้เขาเรียกว่านี่ได้ไหมเติมพี่แบร์
เติมพี่แบร์ <laughs> ใช่
เออ ก็คือเราเติมให้คนเดียว
ค่ะฉีดยา <chuckles>
เออ
เราต้องเติมตลอดชีวิตด้วยใช่ไหมคะ
ก็อันนั้นคือสิ่งที่ตั้งใจไว้ค่ะ
ต้องเติมพี่แบร์ตลอดชีวิตให้
อืม
ค่ะ
พี่ได้พาดหัว
แต่เขาต้องเติมให้หนูด้วย
อ่
อือฮึ
เออ
า
อ่ะคำถึงเรื่อง
เติมยากเหมือนกัน